สวัสดีครับ วันนี้จะนำพาทุกท่านมาชม การขับเคลื่อนกิจกรรมนำความรู้ประกันภัยเข้าสู่สถานศึกษาและชุมชน โดยโรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยาอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี
เราได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงาน คปภ. บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ และสมาคมตัวแทนประกันชีวิต มาถ่ายทอดความรู้ใน 6 หัวข้อสำคัญ ได้แก่ บทบาทหน้าที่ของคปภ. หลักของการประกันภัย ประกันวินาศภัย ประกันชีวิต การประกันภัยรถยนต์ และทักษะการเป็นอินฟลูเอนเซอร์รุ่นใหม่ กิจกรรมมีทั้งการบรรยายเชิงปฏิสัมพันธ์ ฐานความรู้ เวิร์กช็อป และการใช้สถานการณ์จำลอง นักเรียนมีส่วนร่วมอย่างคึกคัก และผลลัพธ์ชัดเจน คะแนนหลังอบรมสูงขึ้นถึง 100% ทุกคน อีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์คือ การประกวดอินโฟกราฟิกในหัวข้อ รอบรู้ประกันภัย ซึ่งนักเรียนได้ออกแบบผลงานด้วยตัวเอง ถ่ายทอดเนื้อหาประกันภัย ประกันสุขภาพ พรบรถยนต์ และสิทธิของผู้เอาประกันภัย ด้านกิจกรรมขยายผลสู่การเรียนรู้ในห้องเรียน เราได้บูรณาการเนื้อหาประกันภัยสู่รายวิชาหลากหลาย เช่น คณิตศาสตร์ ภาษาไทย สังคมศึกษา รวมถึงกิจกรรมแนะแนว เพื่อสร้างความเข้าใจพื้นฐานด้านความเสี่ยงและการวางแผนชีวิตอย่างมีเหตุผล ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ยังมีกิจกรรมหน้าเสาธงและบอร์ดประชาสัมพันธ์ที่สื่อสารข้อมูลประกันภัยให้เข้าใจง่าย เข้าถึงได้ทุกช่วงวัย และที่น่าภาคภูมิใจคือ การก้าวออกนอกโรงเรียน นักเรียนได้เดินรณรงค์ให้ความรู้ด้านประกันภัยแก่ประชาชนในหมู่บ้าน บ้านแดง และตลาดนัดคลองถมประจำตำบล การแจกแผนพับ และพูดคุยแนะนำสิทธิประโยชน์อย่างใกล้ชิด ผลที่เกิดคือ นักเรียนมีความเข้าใจเรื่องประกันภัยมากขึ้น มีทักษะการสื่อสาร ทักษะดิจิทัล และแนวทางการคิดบริหารความเสี่ยงในชีวิตจริง สำหรับการต่อยอดในอนาคต โรงเรียนจะพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ด้านประกันภัย เพิ่มการประกวดสื่อสร้างสรรค์ในโซเชียลมีเดีย และสร้างเครือข่ายครูแนะแนวผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้อย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้ความขับเคลื่อน พวกเราจะเดินหน้าสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ รู้ประกันภัยใช้ชีวิตอย่างรอบคอบ โรงเรียนพิบูลรักษ์พิทยา รู้สิทธิ เข้าใจชีวิต ด้วยหลักประกันภัยที่มั่นคง